จะพาไปแลที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ ซึ่งหน่วยลาดตระเวนทหารพรานค่ะเขาพบร่องรอยการลักทรัพย์นะคะ จากรางรถไฟในพื้นที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะ ก็ได้มีการเร่งซ่อมแซมจุดเสียหายขณะหน่วยงานความมั่นคงค่ะ ก็ร่วมกับตำรวจติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีค่ะ เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ เวลา 6 นาฬิกาหน่วยลาดตระเวนรอยทพ 4503 ตรวจพบความผิดปกติบริเวณทางรถไฟเคกับสะพานดำบ้านฮูลูปาเระหมู่ที่ 1ตำบลตันยงมัสอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะ โดยพบว่ามีการถอดหมุดยึดรางรถไฟจำนวน 13 ตัว แล้วก็แผ่นเหล็กบนม้วนรางรถไฟเสียหายไป2แผ่นนะคะ หลังรับแจ้งเหตุค่ะหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 45ก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเข้าตรวจสอบทันที แล้วก็เริ่มดำเนินการซ่อมแซมจุดที่ได้รับความเสียหายในเวลาประมาณตี 7หัวเช้าค่ะ ควบคู่กับการสนธิกำลังรวมกับรอยทพ 4503 รอยทพ 4509 ชุดพิเศษและก็ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบในพื้นที่หมู่1และก็หมู่ที่13เข้าปิดล้อมและก็ตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามข้อมูลในพื้นที่ชรบก็ให้ข้อมูลนะคะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็มีแรงจูงใจในการลักแผ่นเหล็กเนี่ยเอาไปขายเพื่อจะเอาไปซื้อยาไปเพื่อก็ตามค่ะเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่พบผู้ต้องสงสัยในบริเวณใกล้เคียงแม้จะมีการใช้โดรนบินสำรวจพื้นที่แล้วก็ตามนะคะขณะนี้เจ้าหน้าที่การรถไฟก็ได้ซ่อมแซมจุดที่ได้รับความเสียหายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยืนยันว่าเส้นทางรถไฟยังสามารถเปิดให้บริการตามปกติไม่กระทบต่อการเดินรถในส่วนของการดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรระแงะนะคะก็อยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามตัวผู้กระทำความผิดซึ่งการกระทำครั้งนี้ถือเป็นภัยต่อความปลอดภัยในสาธารณะแล้วก็ส่งผลต่อทรัพย์สินของรัฐซึ่งถ้าหากจับกุมผู้ต้องหาได้ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดนั่นเองค่ะ
นี่นะคะก็แค่แรงประชาสัมพันธ์ด้วยเหมือนกันนะคะฝากถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาถ้าหากว่าพบเห็นคนกระทำความผิดเนี่ยนะให้แคบแจ้งในทันทีเพราะว่าการทอดมุดแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันส่งผลดีนะพี่สมโออันตรายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินพี่น้องต่อประชาชนหลายคนได้ใช้บริการรถไฟนั่นเองนะคะ
ถูกประเด็นสั้นๆคือทำทำไมนะคะรู้แล้วว่าราคาเหล็กตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเอาไปขายและได้ราคาสูงแต่ว่าเหล็กนี้นี่มันจำเป็นต้องใช้แผ่นมุดแผ่นเหล็กเนี่ยคือทางการรถไฟเขาจำเป็นต้องใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเท่ากับว่าเราเนี่ยสร้างความไม่ปลอดภัยให้กับพื้นที่
ถูกต้อง
เพราะว่าคนที่ใช้บริการรถไฟเขาก็ต้องมีความปลอดภัยด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็สามารถช่วยกันเป็นหูเป็นตาถ้าเกิดเจอเบาะแสของผู้กระทำความผิดก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ได้ทันทีค่ะ